ชาวไทยมิตรครับ หลังจากที่แพทองธารกระเด็นตกเก้าอี้ สื่อ Khmer Times โยนคำถามใส่ไทยว่าจะยังเดินหน้าโครงการร่วมกับกัมพูชาต่อหรือไม่ มาดูกันทีละข้อว่ามีโครงการอะไรบ้างนะครับ โครงการแรกสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาที่บ้านหนองเอี่ยน แอดถามตรงๆ จะรีบปูพรมแดงให้สินค้ากัมพูชาทะลักเข้ามาแข่งกับเราเพื่ออะไร แถมเปิดทีไรไม่เคยส่งเรื่องดีๆมาให้ไทยหรอก งบนี้ควรเอามายกเครื่องด่านเราเองก่อนทำช่องตรวจสินค้าอัตโนมัติ คลังเย็น ลานพักรถบรรทุก ให้พ่อค้าแม่ค้าไทยไม่ต้องยืนรอแดดเปรี้ยงๆ โครงการ 2 แก้มลพิษข้ามแดนเขมรจะดับไฟป่าได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คนไทยเราสูดควันกันจนแสบคอแล้ว แอดว่าเอางบมาตั้งสถานีตรวจสภาพอากาศฝั่งไทยก่อน ตราด จันทบุรีสระแก้ว จะได้แจ้งเตือนคนไทยแบบเรียลไทม์ก่อนจะไปหวังพึ่งใคร เหมือนหายใจเองให้รอดก่อน จะเอาออกซิเจนไปแบ่งคนอื่น โครงการ 3 ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานร่วมกัน คนไทยยังตกงานเพียบ จะรีบไปฝึกแรงงานเพื่อนบ้านทำไม แอดว่าเอางบมาตั้งศูนย์ฝึกชายแดนฝั่งเราเองก่อน ให้ลูกหลานเราเรียนช่างไฟโลจิสติกส์ซ่อมเครื่องจักร คนไทยจะได้มีงานมั่นคง ไม่ใช่กลายเป็นเจ้าของบ้านที่ไม่มีเก้าอี้นั่ง โครงการ 4 ข้อตกลงการจ้างงานแรงงานกัมพูชา ตอนนี้แรงงานเถื่อนก็เต็มบ้านเต็มเมือง จะไปเพิ่มแรงงานเขมรเข้ามาอีกหรือ แอดเสนอว่าเอางบไปทำระบบดิจิตอลตรวจสอบแรงงานให้โปร่งใส เปิดโอกาสให้แรงงานไทยในชายแดนเข้าถึงงานก่อน ไม่ใช่ปล่อยให้คนนอกแซงคิวเหมือนแถวกดบัตรคิวและโดนเสียบหน้า โครงการ 5 ความร่วมมือด้านแรงงาน บอกว่าจะดูแลสิทธิ์แรงงานสองฝ่าย แต่แรงงานไทยเองยังเสี่ยงตายทุกวันในไซต์ก่อสร้าง แอดว่าควรเอางบไปตรวจสอบความปลอดภัยในโรงงานไทยก่อน จะได้ทำงานอย่างสบายใจ ไม่ใช่ให้สิทธิ์เต็มปาก แต่ข้างในยังเจ็บตัวอยู่เรื่อย โครงการ 6 ไทยช่วยออกแบบถนนหมายเลข 57 พระตะบองด่านปรมฝั่งกัมพูชา แต่ถนนพระราม2ก็ยังซ่อมไม่เสร็จ ถนนสาย 317 ก็พัง น้ำท่วมทุกปี แอดถามชาวไทยมิตรหน่อย จะไปออกแบบถนนให้คนอื่นทำไม ในเมื่อบ้านเรายังขับรถลุยน้ำท่วมอยู่ทุกปี เอางบมาปรับถนนเราเองก่อนทำจุดพักรถทำท่อระบายน้ำจะได้ไม่ต้องนั่งเรือหาปลาในถนนอีก โครงการ 7 สะพานใหม่ที่ด่านบานผักกาด ถ้าสะพานเสร็จ สินค้าโนมินีจีนจากกัมพูชาก็ทะลักเข้ามาแข่งกับเราอีก แอดว่าควรเอางบไปทำฝั่งไทยก่อน ทางยกระดับกันน้ำ ช่องตรวจคนเข้าเมืองอัตโนมัติ ลานสินค้าชุมชน ให้เกษตรกรไทยขายของได้คล่อง ไม่ใช่ทำสะพานเสร็จแล้วของเราถูกตีกลับบ้าน ทั้งหมดนี้แอดไม่ได้ปิดประตูใส่กัมพูชา แต่แอดย้ำว่าคนไทยต้องได้ประโยชน์ก่อนเสมอ บ้านเราต้องแข็งแรงก่อนจะไปโอบไหล่เพื่อนบ้าน ชาวไทยมิตรเอ๋ยแล้วคุณล่ะ คิดว่าไทยควรยังเสนอความร่วมมือแบบนี้กับเขมรต่อไปอีกหรือไม่ หรือเราควรเอางบมาตั้งใจดูแลคนไทยให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก่อน